อีก 200 เมตร เมื่อถึงวงเวียน ใช้ทางออกที่สอง ไปยังถนนทางหลวงชนบทสิงห์บุรี 3064
สวัสดีค่ะ พามาไหว้พระกันนะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ วัดพระนอนจักรสีห์ค่ะ วัดพระนอนจักรสีห์เป็นวัดอารามหลวงชั้นตรี ตั้งอยู่ที่ตำบลจักรสีห์ อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรี โดยสันนิษฐานว่าเป็นวัดที่สร้างขึ้นก่อนสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี โดยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแห่งกรุงศรีอยุธยาได้เสด็จมานมัสการ และซ่อมแซมองค์พระโดยได้สร้างพระวิหารพระอุโบสถ และเสนาสนะต่างๆขึ้นใหม่ ต่อมาในรัชกาลที่ 5 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มาเสด็จนมัสการ และทรงบูรณะปฏิสังขรณ์ปูชนียวัตถุต่างๆขึ้นมาใหม่ โดยภายในวัดพระนอนจักรสีห์วรวิหารมีวิหารและเป็นที่ประดิษฐานของพระนอนจักรสีห์ พระพุทธรูปไสยาสน์หรือพระนอนขนาดใหญ่ ซึ่งมีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 3 ของประเทศไทยรองลงมาจากสมเด็จพระศากยมุนีสุเมธบพิตร วัดใหญ่บางพลีกลาง พระนอนจักรสีห์เป็นพระพุทธรูปสุโขทัยที่มีความอ่อนช้อยงดงาม ความยาว 47 เมตร 42 เซนติเมตร มีลักษณะพระพักตร์หันไปทางทิศเหนือ พระเศียรหันไปทางทิศตะวันออก เป็นความเชื่อและมีความนับถือของชาวบ้านว่าหากได้มาขอพรให้ท่านทรงช่วยในเรื่องต่างๆสำเร็จก็จะพากันมาแก้บน โดยของที่นิยมนำมาแก้บนก็จะมีพวกไข่ต้ม หัวหมู แล้วก็บายศรี ด้านหลังของวัดยังมีตลาด ซึ่งเป็นตลาดต้องชมของชาวบ้าน คนในบ้านในชุมชนจะนำสินค้าที่ผลิตเอง เช่น พืช ผัก ผลไม้ น้ำพริก ผลิตภัณฑ์ปลาร้าที่ขึ้นชื่อของจังหวัด สินค้าโอท็อป ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เสื้อผ้าสำเร็จรูป กระเป๋าของใช้ต่างๆ นำมาจำหน่ายในราคาเป็นธรรม วัดพระนอนจักรสีห์เปิดให้พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวต่างๆได้เดินทางมา ไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมถึงพระนอน ได้ทุกวัน เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา พระนอนจักรสีห์นะคะ จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ เป็นรูปหุ่นขี้ผึ้งนะคะ ของเกจิอาจารย์ดังนะคะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อปาน วัดบางนมโคนะคะ องค์นี้คือหลวงปู่มั่นนะคะ องค์นี้คือหลวงพ่อสด องค์นี้คือหลวงปู่สุข นี่คือหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ หลวงปู่ทวดค่ะ องค์นี้คือหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน สาธุ สาธุเจ้าค่ะ เกจิอาจารย์ทุกองค์นะคะ เป็นเรือตะเคียนทองนะคะ ลอยดอกบัว ประจำวันเกิด
ตารางวาละ1 บาทค่ะคุณพี่ทำบุญได้จ้ะที่ดิน เชิญนั่งเปลี่ยนชุดได้แล้วนะคะ ร่วมบุญได้จ้ะที่ดินเชิญนั่งปฏิบัติหน้าที่ 990 1 บาทจ้ะ ตารางวาละ
ต้น500อ่ะ ด่างกลางกลาง แล้วให้ดูหัวเลย แล้วสองต้นเนี่ย500
โอกาสหน้าโอกาสหน้า เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามา
นอกจากนี้ วัดพระนอนจักรสีห์ที่สิงห์บุรีก็จะมีหลังวัดก็จะมีตลาดต้นไม้แล้วก็ตลาดนัดขายของกินนะคะ ส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะเป็นต้นไม้เป็นส่วนใหญ่นะคะ บริเวณหลังวัดก็มีสระน้ำนะคะ มีกังหัน มีเรือจำลอง มีศาลาท่าน้ำนะคะ ให้อาหารปลานะคะ เป็นพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ฝั่งตรงข้ามกับท่าน้ำนะคะ ก็จะเป็น ตลาดนะคะ ตลาดนัด ตลาดสินค้า ขายสินค้าพื้นเมืองของกิน แล้วก็รวมถึงต้นไม้ด้วยค่ะ